ເອົາ ສະບາຍດີຄືເກົ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍສະບາຍດີ FC ຄືເກົ່າ. ສາເຫດທີ່ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າປ່າມື້ນີ້ ມາແຕ່ຊາຍແດນປະມານ 300-400 ຫຼັກ ເມື່ອວານໄປຫານາຍພານປະຫຼາດ ວ່າຊິເຂົ້າປ່າ ພໍດີຝົນຕົກ ເຂົ້າປ່າບໍ່ໄດ້ ຝົນຕົກແຮງໆ. ໂອ້ ນ້ຳໜ້າເຕັມໝົດ. ໂອ້ໂຫ ມາໃສແລ້ວພວກໂຕນີ້ ບໍ່ໄດ້ຕຶກແຫບໍ່? ໄດ້ບໍ່ລະປານະ?
ໄດ້ 10 ໂຕ.
ປາຫຍັງແຫຼະນະ? ໂອ້ ໂອ້ ໄປໄດ້ນະພານ ໄປໄດ້ ຝົນຕົກ ໄປໄດ້. ໂອ້ ຕາຍ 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 ບາດນີ້ ແລ້ວໃສວ່າຊິໄປປ່າ ໄປບໍ່ໄດ້ຕິເນາະ. ໂອ້ຍ ໄປເຂດໃດແຫຼະ? ໄປໄດ້ບໍ່ ພົ້ນໆນີ້ ໃຈມັກເນາະ. ໂອ້ ຖ້າເກີດໄປຫາໃສ່ໝ້ອງຈັກໜ້ອຍ ເພິ່ນວ່າ ປາໂຕ ເອົາ ຍອມແລ້ວ ພົ້ນໆ ລຳບາກເລີຍ ຫາຕຶກແຫຢູ່ໜອງພັນເຍີນເນາະ. ໂອ້ຍ ລຳບາກເລີຍ. ໄຮ່ນາເຮົາ ພວກເຮົາກໍດຳແລ້ວນະ ແຕ່ຝົນຕົກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປປ່າກໍບໍ່ໄດ້ບາດ. ອຸ້ຍ ໄວດອກເອີຍເນາະ ວ່າຕົກເລີຍຝົນນີ້ ແລ້ວຊິຕຶກເບິ່ງປານີ້ກ່ອນ. ໂຕ ພຸ້ນເປັນເມືອງທ່າພັງທອງເດີ ເຮົາຢູ່ທາງກາງເນາະ. ຝົນກໍຕົກເລີຍ ຝົນນີ້ກໍ ອູ້ຍ ຕາຍແລ້ວ. ຕະຫຼອດເລີຍຝົນ ໂອ້ຍ ຕາຍເລີຍ ໄປໃສໄດ້ແນວນີ້ ກົບໄປໂຕນ ວ່າໄດ້ບາດດຽວເລີຍຕຶກເນາະ. ໂອ້
ໂອ້ ນ້ຳມັນເລີຍ
ມັນເດີນຢູ່ເນາະ ແຕ່ຝົນມັນຕົກຢ່າງນີ້ ບໍ່ເຫັນມັນເດ້. ນີ້ບໍ່ ຕົກແຮງເລີຍ ໂອ້ ຕະໂກ ເມືອດມາແລ້ວ.
เดินเดิน ออกมาเถอะ เอาไปเถอะ ส่ำนี้แหละ มา มา หอยก็น้อยบักใหญ่ บ่เล่นก็ได้ส่ำนี้แหละบ่
ปลาตาใส
นี่แหละ เห็นปลาปากเป็น <laughs> นี่เขาบอกว่าปลาปากเป็นเลยนี่ มันบ่ทันตาย <laughs> ปลาปากเป็น มันหมดหอย
หลายหอย หลายโพด
แบบนี้มันเข้าป่าบ่ได้ ฝนตก กันใส่เสื้อตัวนี้ตลอดเลย แม่นเขาก็ว่าเลย ฝนตกตลอด ใส่เสื้อตัวนี้ พันเวิร์นบ่มา โอ้ย มาฝนไปซ้ายได้ ตายแล้ว นี่บัตรที่หนึ่งก็ได้ไล่เลย เอาบัตรที่สองอีกบัดนี้ เดี๋ยวฝนมาแห้งๆ บัด เอาลองเบิ่ง โอ้ บัตรที่สอง นี่ โอ้ แถวทุ่งนาเนี่ยมันปล่อยหลายได้ปลานะ พวกเพิ่นเฮ็ดผาแยงกันไว้หมด ว้าวโต
โอ้ย ปลาแม่เด้อ
ไปตำเลยบ่ ลงแล้วบ่ป่าถ้าลงดิ ลงแล้วบ่
โอ้สะพอกับใหญ่
นี่เลย
ลาบเป็นยังไง เฮ้ย ตกเขา
น้ำบ่ท่วมบ่เนี่ยว่าเล่นเลยเนี่ย
ต่อไปเลย
ทำให้ก็พอกินแหละพี่น้องเอ้ย พยายามพ้นไปใช้บ่ได้ <laughs> ถ้าพอเนี่ยเพิ่นใส่โต้งไว้หรือว่าใส่พะแยงใช่ไหม ปลากระเดิด
หลาบปากเลยครับ
ขาบ่ลาปลากระเดิดเนี่ย
โอ้
โอ้
ว่าในพ่อเจ้าคือ จะรับแม่ไงแม่ปากกระโดด
เฮาพายเอาเนี่ยงงงงง ปล่อยขึ้นไปเลย มันไปซะ หอย ไม่ปลากระเดิดเลย โอ้ไปเลยปล่อยไปอีก หอย ไม่ผ่านเป็นเอาตัวน้อยๆ เอาเพื่อนไป ปลากระไซนะโอ้ ผมไม่ได้นอกฝนตกปิ้งป้ายแหละโอ้โห กระปุกไปกระโดดหนามเลยเนี่ย โอ้คักเลยจำปลาสุดยอดเลย นี่ เห็นบ่
ทำไมใช่
เมื่อเช้าจะเข้าป่าเข้าไปได้แล้วพ้นเนาะ
ยังที่ไม่ได้มัน
น้ำห้วยบ่มากบ่เนาะ
ไป หวัดว่าเขาจู้
<laughs>
คนไปคนไป
โอ้โหตักสมิธครับ
ไม่ได้ทิ้งเรื่องคนแล้วทำไม่ไป คนไปให้ไปให้มาเพื่อ
เป็นผักเนาะ
ใส่เฮ็ด
โอ้ยำน้ำห้วยแล้วบาป ในหางหัวน้ำแบบนี้
เรื่อง การเรื่องขนาดประเทศเฮ็ดที่หาว่า
ในใจอยู่ป่าคนเนาะเพนว่าฝนตก ลำบากนี่หรอเนาะ บ่ได้เป็นเนี่ยนี่ โอ้แห้งนี่รอ ฝนก็บ่เศร้าเราตกมันมือ เอาเฮ็ดลาบปลาไปเลย ทานเพิ่นก็มากันได้เพิ่นก็ได้มากินลาบปลากัน เฮ็ดลาบเนาะ เฮ็ดลาบปลาได้ผมทานเพิ่นก็มา โอ้ยไปใช้บ่ได้แล้วฝนเลย ฝนมันตกแห้งพี่น้องเอ้ยตายแล้ว สุดยอดแล้วลาบปลายามฝนเนาะ โอ้ยังหมดแล้วอยู่บ่เนี่ย
อย่าพาจะพาจะพา
ป้าต้องของมาไปได้มันจะใหม่กับหางหัวสุดยอดเนาะ
กันหมดแล้ว
จะได้แผนการเนี่ยพ้นๆเนี่ยก็โอละนอบ่
ว่าแน่นอนแล้ว
เป็นกระเกียมมาว่าจะไปดงได้พ้นเนี่ยเลย
น่าก็เรียกเลยรอยัง
พอดีพอดีพอดี ไม่แล้วไม่แล้วไม่งาม เอาเลยเอาเลยมันก็ไม่ เออ โอ้ ตัวตื่นนอน ผู้ใดอยากดิบก็ได้ เอาล่นไฟลงเบิ่งเขาว่าหอม มันคู่กันเลยกับตัวนี้ เละนี่ โอ้โต รสสุดยอดเลย ก้อยหนัง ก้อยหนัง โอ้ย เต็มนี่ เอาเลย ลาบปลาเนี่ย สุดใจเลย เอาแม่ แม่ก้อยดิ ไปเลย ยกเมือเลย ขยับขยาย มันจะแจ้งโลด ตัวนี้เขาอยากดิบก็แล้วแต่ เฮามักดิบก็เบิ่ง โอ้ คักเนาะ มันจะของกับแซ่บๆ วะ สุดยอดวะ เอาแล้ว เอาย่องเมือเลย โอ้ย เอา ไปเลยเด้อ โอ้ มีความสุขขนาดเนาะ จะไปป่ากัน เอาบ่หลายดอก มาเด้อ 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 โต
ยัง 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 เบิ่งเจ้าฝนมันบ่ว่างเลย
เอา ไปกันเลย ยังโทรหาผู้สาวบ่
หาผู้สาว
เอาแล้ว
ลาบพาน ลาบพาน
สาวปากเสดำ
ฮะ
เมียว เมียว
โทรหาผู้สาวปากเสดำ
เรียกว่า เขาก็มากินลาบปลาเนี่ย
บ่าวะ
ใจเนาะ
มาเด้อ มาเด้อ สาว สาว
มาแล้วเนาะ
พานเติง พานเติง
ฮะ
ลองดู
เด้อ เอาก่อนเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ทำไมขายเด้อ เขาก็แพงให้เขาเนาะ เอาบ่ในบ่ โทรหาผู้สาวบนๆ นี่ก็ต้องเนาะ โทรหาผู้สาวเขาแล้วมันผล
เอาแบบเก๋เว้ย
โอ้
มากินข้าวก่อน
ดึกเลย เราจะมัก
มักนะ มืด
ก็ได้
ตกเนาะ ตกเลย
ว่า
เจ้าอยากไปปลาได้ใจเนาะ
ว่าที่ปลา
ผ่านของแท้แล้วนะผ่านข้างนอกเลย
กินเบียร์น้ำสาว
ไปป่า
สาวเนาะสี่หาคน
เนี่ยทางอื่นเห็นทางไป
บ่ได้ตั้มกันปุ๊บเนาะตั้มขนองกัน
ตั้มมันบ่ทันมันทางไผกันมันยางไกลลายยางไกลนะ
แปะๆเลยเนาะ
โอ้ยเห็นไก่กระดองเตี้ย นางก้นกัน
เห็นไผไผนั้น
เห็นไผเนี่ย
จนเว้ากันว่ามาไผเลย ปากที่คือ
เฮาก็นั่นแล้วก็มือว่าเฮาก็ว่ามาไผเด้
มาได้ ไปเมื่อไป
ยิ่ง
ไปนอนไป ปากที่ได้มันเนี่ย
ถ้ามันออกมาคนทางมันไปลงเลย
มันเอาต้นหยาคือเพิ่งโอ้ กินน้ำมา
ทำอะไรวะ
ตาก็บ่ดี แขวก็บ่ดี
เริ่มแล้วเนาะ
บ้านนี้บ้าน บ้านบ้าน เยอะ บ้าน พ่อที่ มาเฮีย
เนี่ยบอกแกมันมาเมื่อคืน ตามมา เดี๋ยว เมื่อเราทำเรื่องกิน บ้านเรา
ฝนบ่ตกบ่กินแล้วเนี่ยเนาะ
กินปลาบ่ได้บ่
โอ้ ปกส
ไปเอา
น้อยสินะ
นอนเนาะ
โอ้หมอกพี่ขนาด เขาก็กล้วยของเขา
ไปบ่
ไอ้เพียมแล้วเอามาคั่วเลย
ไปยามนี่มันจะสิห้ามมันตอนนั้นแหละ
เพ่นั่นเอิ้นนั่นลงมา
ห้ามรถความหวยที่ยาม
หายแล้ว เฮ้ยมันกินเขาเขากินเขาก็
อ๋อตัวดาวจุงงามเนี่ย
เขาก็ ตีนไม่ตีนเขาไหม เขา เป็นกับพลาดนี่ เอาเรื่องพลาดนี่
โอ้ยบ่ถึงเนาะบ่ถึงทาง โอ้ยกินบ่ได้ดอก
บ่ยังลืมดอกโอ้ยก็บ่กินฮอดพันประหลาดบ่กินแบบนี้ไปลังนี่
โอ้
หาพันประหลาดเนี่ย
พันประหลาดแล้วแล้ว ดำหน้า ฝนตกแห้งเลย
กินของห่อเอากล้องมาทางขางแล้วเรา
สังเกตฝนยังคือเก่าเลยเนาะขึ้นเขาตามใจฝน
ตัวนี้เขาย่างนะ
ทางเท่านั้นแหละเห็นอมหลาย
หลายเห็นเนาะ
ผมมือเขาย่าง โอ้โห ตัวนั้น
มันมีสอง
กกอก
ขึ้นไปหั้นมีโน่น ผู้ตัวนั้นแหละ ก็มีโตคนหนึ่งอีก
โน่นแหละ ก็คอกพร้อม
เขาบอกคอก มันอยู่มาคอก
สูบน้อย สวนน้อย
มันได้แยกกับผู้หั้นแล้วมัน
ใช่ที่ว่าอาใหญ่หรือตากอาใหญ่ ก็แม่น
คือว่าที่มาไปแล้ว
ถ้าจะไปเพิ่มก็
โอ้ย
แค่
ทางมันเก่าแล้ว ทางเก่าแล้ว มันว่าไปที่นี่มันไปเจอมันก็ว่าของทาง
ไปทางไหนเนี่ย เนี่ยก็เล็ก โอ้ย ลงโค้งก็เลยไปนู่น
ช่วงนี้มันได้มีใจสูงมันอยู่ห่างกัน
มาเพื่อนร้านเนาะ เข้าลูก
เข้าแล้ว ที่จะเพิ่มเข้าเลยครับ ขึ้นมือเข้า ดูไว้เนาะ
ไว้เดี๋ยวเขามันจะเปื่อยลง
ทำบ้านบ่ได้ บ้าน
เป็นงานเยอะ มีแต่ โอ้ย เล่นไม่เป็นอะไร
โอ้ กินข้าวแล้วเป็นห่วงอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ฝนตก เพราะว่านาเฮาอยู่ลุ่มหมู่เลย น้ำตีนภู น้ำไหลลงบ่อนเดียวเลย ไปเบิ่งจิบ โอ้ย เป็นห่วงเลย โอ้ย เห็นบ่ น้ำมันท่วมเขาหมดเลย ตกเลยฝนเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว นี่ เป็นห่วงนำนี่ ปานนั้นนี่ บางหอยนี่มันกัดกกเขาเนี่ย ตายหมดเลย เบิ่งนี่ นี่เป็นหอยนี่ เอาเท่าใดก็บ่หมดนี่ หอย ก็พอใส่โต่งนี่ โอ้ ปลาถูกนะ โอ้ ขนาดกลางเว็นนะ อ๋อ กลางเว็นนี่ ถือเลย น้ำสิท่วมเขาเลยพี่น้องเอ้ยเป็นห่วงแฮงเลย เขาเป็นกระโบเบิด เพราะว่าหน้าละเขาไล่ทงเลยพุ่นไล่มาโฮม อยู่หน้าเขาบอลเดียวนะ อ๋อตัว ไม่ใช่ได้พี่น้องเขาปลากันยังบ่ได้ย่อมเขาปลาเนี่ย โอ้ย โอ้กินข้าวเองแล้วพักกันอยู่ว่าไปใส่บ่ได้ฝนตก เอาพี่น้องพังเบิ่งถ้าว่ามันแดดมืดมือเข้าป่าให้เก่าเพราะว่านัดพันประหลาดไว้แล้ว พังเบิ่งมืดมือพุ่น